สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันแห่งความรักนะคะ วันนี้วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะคะ อ้อมีส่งมอบรถสองคันค่ะ สำหรับคันแรกนะคะ เป็น อ่า จะเป็น Highlander สี่ ประตู หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ นะคะ ตัวนี้เป็นเกรด เอ็ม ตัวท็อปค่ะ สีใหม่ด้วยนะคะ เป็นสีเทาแลมโบ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสามหมื่นสามพัน บาท อ่า เป็นตัวท็อปสุดเลยนะคะ ของเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี ของคุณประภาการค่ะ วันนี้ลูกค้ามาออกรถแล้วเรียบร้อยนะคะ หลังจากที่รอคอยรถกันมา นานพอสมควรนะคะ ตอนนี้รถได้แล้ว เดี๋ยวอ้อพาไปชมด้านใน นี่นะคะ สำหรับด้านในตัวรถเป็นโทนสีดำค่ะ เป็นเบาะหนังนะคะ เป็นเบาะคูแม็กด้วยนะคะ ระบายความร้อนได้ดีกว่าเบาะหนังทั่วไป จอเป็นขนาด เก้า นิ้วนะคะ นี่เลย อันนี้ไหว้แล้วก็ทำพิธี อ่า เรียบร้อยแล้วนะคะ ระหว่างที่รอเลิกเนาะ ก็พามาชมรถ แล้วก็มารู้จักกับเจ้าของรถกัน เชิญเลยค่ะ ลูกค้านะคะ คุณประภาการนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาจากเดินทางมาจากที่ไหนคะ
มาจากชลบุรีค่ะ
ชลบุรีใช่ไหม อ่าทำไมถึงได้มาออกรถกับอ้อที่นี่
ค่ะ มีเพื่อนแนะนำมาค่ะว่า
ค่ะ
ให้ติดต่อพี่ออมา
จ้า
ว่าพี่ออบริการดีแล้วก็ ยอดขายเดือนหนึ่งเยอะค่ะ
<laughs> แล้วเป็นยังไงบ้างถึง อ่า ดี ดีอย่างที่บอกไหม
ดีค่ะ
ดีเนาะ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ติดต่อพี่ออมาได้ค่ะ
ค่ะ แล้วทำไมถึงเลือกซื้ออีซูซุคะ
เพราะว่าสามคันที่บ้านใช้อีซูซุหมดเลยค่ะ
เป็นครอบครัวอีซูซุอยู่แล้วนะคะ เป็นแฟนพันธุ์แท้แล้วก็ได้ส่วนลดครอบครัวอีซูซุด้วย
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เดินทางมาตั้งแต่กี่โมงคะเนี่ย
ตีห้าค่ะ
ตีห้าใช่ไหมคะ <laughs> ก็ อ่า วันนี้ฤกษ์ดีนะคะ วันแห่งความรักด้วย
ค่ะ
อ้อมีพิเศษให้นะคะ เป็นช่อดอกไม้ อ่า ให้ลูกค้านะคะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า Happy Valentine นะคะ ขอให้มีความสุข
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า ขอให้มีความสุขในวันแห่งความรักนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นวันแห่งความหวัง นี่เลยพิเศษนะคะ
ค่ะ
ซื้อลอตเตอรี่ให้ลูกค้าด้วย ตรงกับ
ค่ะ
อ่า ป้ายแดงนะคะ เป็นเลขป้ายแดงด้วยนะคะ
ค่ะ
ขอให้ถูกหวยด้วยเบอร์ ด้วยด้วยเฮงๆ
ค่ะ
แล้วก็ขอให้รถคันนี้เข้ามานำพาแต่สิ่งดีๆเข้ามาจากนี้แล้วก็ตลอดไป
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขับขี่ปลอดภัยนะคะ กลับบ้านเดินทางปลอดภัยเนาะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณที่ให้อ้อได้ดูแลนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ